บอกเลย ขมฮอดน้ำครับผมนี่ น้ำมันคือขมบักคัก แต่มันแซ่บ ซดแล้วมันแบบ หวายน้อยครับผม โคตรขม ขมอันดับหนึ่ง ใครกัดฟืนเล่นนะฮะ ให้คนเหี่ยวไหม เออ ว่าเร็วๆ ดึกแล้ว ทำกับข้าวกันได้แล้ว กุ้งฝอยหรือว่ากุ้งเต้นมันยังดิ้นๆ อยู่ครับ มีหวายน้อย มีเห็ดเผาะ เห็ดเผาะอ่อนๆ อยู่บ่ครับแม่ หมูสามชั้น พริกแล้วนะ หนึ่งผงชูรส
ระวังก้าง
โอ้โห ใครดิ้น ใครดิ้นไปดิ้นมาวะ ดิ้นไปดิ้นมาวะ ดิ้นไปดิ้นมา เอ้ย เอาของมันเลย เอาของมันเลย เออ ไม้ฟืนยายตึ่งแล้วนั่น เอามาก่อไฟนั่นน่ะ เออ เป็นแนวเด่นมือเพิ่น เครื่องโล่แม่น
กายเครื่องจักหน่อย
กายเครื่องจักหน่อย แกงเห็ดเผาะใส่หวายน้อยครับผม เนี่ยล้างก่อน อ่อนบ่ล่ะแม่
อ่อน
เจ้าปาดโซ่บ่ล่ะ
ปาดโซ่ อ่อนเบิด
อ่อนเบิด
แต่ยามมาแกงก็สิเป็นจั่งใด
แม่มาเติมน้ำยานางลงไปครับเมื่อกี้นี้ กำลังเดือด แซ่บ แกงใส่น้ำยานางใส่หวายน้อย
มันดำเลย มาใหม่มาแต่โคกเลย มาแต่ประเทศลาว นั่นแหละ
โอ้ย ผีบ้าเตียวนี่ เออ เล่นกับไม้ฟืนคนเดียวก็เป็น เออ อารมณ์ดี ลงไปแล้วครับผม
ไม่ต้องหัวกระแดกออกด้วยกัน ใช้ไม่หัว
ออกยัง
มัน
มันสินัวเนาะ น้ำเขียวลืม ล้างสามน้ำ รองสะอาดครับผม ใส่ข้าวเบียร์อยู่บ่แม่ผม บ่ใส่ข้าวเบียร์ครับผม ใครลมดีฮะ ใครลมดี ใครลมดีกันเว้ย ใครลมดี อากาศมันเย็นเลย เออ อากาศมันเย็นเลย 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 จั๊กจี้สุดว่า เอ้า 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 มากวนคืนแล้ว เออ เออ กัดกันเลยสุดว่า เออ เออ ตีมันเลยนะ ตีเลยนะ เออ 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 ตีมันเลย ตีก้นมันเลย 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 เอาฟืนมันเลยนะ เอาฟืนมันเลย นี่ได้แล้วครับผม เออเออเออ เออเออเออ ตุ๊ เขาก็ไหวผมจนเขาก็เฮ็ดพอของมัน เกินเอาแก่เกิน หากมันหอมบ่ ใส่หน่อยลงไป เห็ดเผาะมันสุก 50% ให้เห็ดแก่หวายลงไปครับผม รออีกครับผม มาที่น่ากินครับผม แกงเห็ดเผาะใส่หวายน้อย จะออกมาเป็นแบบใด แม่กำลังจะป่นกุ้งครับที่นี่ ใส่บักกอก นาวก็มี หอมมาที่นี่ ใครขึ้นไปทำอะไรลงมาเลยนะ เดี๋ยว น้ำมันลดครับผม พี่บกมาไก่เครื่องหม้อ แม่ว่าสุกแล้วครับผม หวายสุกง่ายบ่แม่น น่าสิตำข้าวเบียร์จักหน่อยมันสิข้นดี นี่เด้หัวปลาแม่ บอกให้หยังบ่ได้ละลาย
ปอกเปลือกเนี่ย ทำออกมาเลย มาพ่อนี่ ไปโรงพยาบาลเลย
พาพ่อไปโรงพยาบาลนะแม่ว่า เกี่ยวกับปิ้งหมูครับผม สุดยอดเลยแหละ ตำพริกเสร็จแล้วก็ หอมป้อมลงไปครับผม อีสานนี่ถิ่มฮากครับผม แต่ว่าภาคกลางนี่ โอ้ย จำเป็นได้เลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยว ไว้นี่ก่อน กอกลงไปแล้วครับผม แจ่วบักกอกมื้อนี้สุดยอดเลย หาตอนปลาแดกมาใส่บัดทีนี้ อุ้ย ปลาลงไป ชูรสได้หลายนัว ตำครับทีนี้ สุดแซ่บครับผม ซดแกงเห็ดเผาะแล้วก็จ้ำแจ่วนี่สุดยอดครับ เดี๋ยว ดูดหูแล้ว เออ ดูดหูแล้ว คมนี่ เออ นั่งดูข่าวคนติดป่าอยู่
แล้วกินอีพ่อเลยเดี๋ยวนี้ ตูบหอมอีพ่อเลยเดี๋ยวนี้
ก้อยกุ้งใส่บักกอก หมูก็น่าจะได้แล้วนะครับเนี่ย จะไหม้ก่อนแล้วนี่ ไหนกระเทียมมาเสือ ใครมาอะไรวะ เออครับกินเขาแรกน้ำกันครับผม
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ดเอาไปไว้
ผลไม้ครับ
มาเคียงกันได้ไหม
ตามฤดูครับผม
มามาของแม่มา
เจียวบกกอก ฟันปลาแดก ก้อยกุ้ง ใส่บักนาวครับผมก้อยกุ้ง นี่ที่เด็ดเฮาแกงเห็ดฟอใส่หวายน้อย เป็นชิ้นหมู
มาแล้ว มาแล้ว
อันนี้มีหัวปลาแดกพร้อม
มาแล้ว
โอ้ยลงมา
สดกันเลย ที่อ่อนบ่ครับผม
เอาไป
ตามจะนั่งพอ อร่อย
โอเค
ผสมกันครับผม ขมอำลำ เดี๋ยวพอรู้เรื่อง
เจ้าว่าเสียว่าสั่ง
แซ่บอยู่ แต่แบบขมๆนะ
ขอใส่หวาน
ขมดีครับผมขมแห้งพร้อม เจ้านะสุดยอด แตกไหม แตกมากครับผม เมื่อมันอ่อนเนี่ยมันหนาหนังได้แตกมาปุ๊แบบ โคตรแซ่บครับผม สุดยอด ของก่อน ข้าวเหนียว ไข่กุ้ง หอมหัว ข้าวแกง ให้อยู่กินด้วยเนาะ บอกให้เจอแล้ว กินหมูปิ้งครับ จางเลยพอดีเลย มัน เดี๋ยวกรอบก็ฝาด เนื้อปลาแดก ยอด ลองผักสะแงะนำหวายนำ ทั้งขมทั้งหอม ผมจะว่าแซ่บนะครับผม พริกสด ผัดกุ้ง
มันทอดกุ้งมันแจ่วบอง
อากาศดีๆฝนตกตก ฝนตกแล้วเดี๋ยวง่วงนอนแล้ว เสียงฝนตกใครทำก็สี แต่เย็นเย็นดีครับผมนอนหลับฝันดี เขาอิ่มก่อน ยอด เมนูนี่ลองมั้งครับผม ใครเคยแกงเห็ดเผาะธรรมดาก็คือ ต้องลองครับผม บอกเลยผมต้องฮอดน้ำครับผมนี่ น้ำคือผมบักคัก แต่มันแซ่บ สดแล้วมันแบบ หลายหน่อยครับผมโคตรขมขมดับหนึ่ง เป็นความอ่อนครับ แซ่บครับ อ๋อแก้วกว่าขึ้น สุดยอด ก็กินแบบปิ้งหมู
ฝนตกบ่ลูก ฝนก็ดูตก
มาก
ฝนหนู
ไม่คำบรรยายเลย แซ่บอีหลี
ล้างน้ำ
ไม่เอา
ล้างน้ำ ล้างน้ำ
ก็ถือมานี่ก็ตก
ล้างน้ำ
เบ้ย เกินแล้วเว้ย
ใบหน่อยสองหัวเลย
ผมบอก แซ่บได้ยังไง ซื้อให้เขาแกงแค่ไว้หน่อยเด้อ
เดี๋ยวพี่
ซื้อมา200 200 บาทที่โเสียบคักนั่นแหละ
มันขมเลยมันแซ่บครับ
แต่ผิดแต่บ่ได้ไปโม่งใส่ไหม
มันลงไปเลย
แสดงมันสิมี
แซ่บอ่ะ
ใส่โม่งได้ใส่หวาย
แซ่บดีครับผม คนที่แนะนำให้เราเฮ็ด แรก
ได้ขึ้นมามาขมกินบ่ได้
แม่นอยู่ครับผม ให้เรากินขมนี่แล้วเลย ไอ้พอมันอ่อนมากครับแซ่บครับ
เราก็กิน เรื่องของ พูด หิวเขากัดหนังกัดหนังมาหน่อย
เราอยู่บ้านคนเดียวเลยเหงา ล็อกเขียวไว้ด้วยเว้ย แม่เสียมาในเขาทั้งร้านเกมพวกคนร้านผู้ใด
อยู่ว่าถึง ที่เราไม่ถึงมา เราจะมาว่า มา
มาเมื่อแล้วมาเอาของอะไรครับ
ฮะ
แม่ แบบมาเอาของครับ ของเครื่องมืออย่างแบบ
ถ้ากินประตูไว้บ่ มันบ่ต้องเสียก็ วางไงเสียว่า
อ่อนดีครับผม เฉพาะ ถ้าคนบ่กินขมมันว่าหวานต่อยไปเลยล่ะ ผมหอดคอ ผมขอปล่อยง่วงไปให้สู้มืออีก อ่อนทุกอันบ่พอ อ่อนทุกในบ่
อ่อนหลาย
ที่พอ10 ลูกสิไม่แก่แค่สองสามลูกนะครับผม เปอร์เซ็นต์การอ่อนหลายสุด แล้วซื้อถึงร้านดีอยู่ ว่ามันแสบแสบปุ๊บมันในปาก แห้งเงาเลย ครับผม พริกปลาแดกจ้ำสุดยอด
4 มื้อ 5 มื้อ
ไปแล้วฝนหยุดแล้วบ่ ฝนหยุดพอดีเลย ตัวพอเปียกๆนี่ครับผม ครับมาครับมา นี่ครับไปแล้วฟันดีครับผม